สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราดูดีขับดีเครื่องแรงเครื่องยนต์ดีเซลมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะเป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะ bmw ห้าสองศูนย์ ดีเซล สองจุดศูนย์ นะคะ เป็น e หกสิบ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ดาวเริ่มต้นนะคะที่ ห้าหมื่น บาท ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ขอคนซื้อเงินเดือน สองหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ เครื่องแรงแล้วก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยหรูหราดูดีเครื่องแรงขับดีขับมันมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory สองจุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ลายไม้รอบคัน ปุ่มสตาร์ท แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction เกียร์ Tiptronic นะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ แอร์แบ็กรอบคันนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อย มีแอร์ตอนหลังเย็นทั่วถึงนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ หรูหราดูดีเครื่องแรงขับดีมากๆเลยค่ะ มีม่านด้านข้างด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะคันนี้ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากโทรปรึกษาแอมได้เลยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สภาพดีค่ะ Full Option เลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ น่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายขับดีนะคะ เอาไว้ใช้งานแอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ หน้าเครื่องนะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ดีเซลค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีน่าใช้สุดๆเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะคะ หรูหราสุดๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ